สวัสดีค่ะ ก็พบกับช่อง
เราจะเล่นกับพี่นะ
มิวมิวดอกไม้นะ
จะเล่นกับพี่นะคะ พี่เราชื่อมิวสนิวนิวนิวหนักเอ้ยเดี๋ยวอะไรกัน
มิวมิวดอกไม้
เราก็จะเริ่มเกมกันเลย
เขาเล่นกับน้องนะทุกคน แล้วชื่อว่า
เรา นี่ละเข้าวันชู
โอ้
อาอินตุ๊ด มิวสอนหนูทำตอนนี้ตรงนี้เฮ้ยคนดัง คนดัง คนดัง คนดัง
ไหน
พี่เห็นตั้งนานแล้ว
พี่เพิ่มเพื่อนกับเขาอะ
แต่เขาไม่ใช่คนดังนะ
อืมแต่พี่เพิ่มเพื่อนกับเขา
เราต้องรู้จักชื่อเขา มี
ดันชื่อว่าเมลิกิวัช
ตัว S นำหน้า
อันนี้นะคะไม่รู้นะคะว่า
อันนี้ทำไงอ่ะ
เขาจะ ตก
เล่นเกมอะไร
ก็เล่น โทรเป็นหอคอย ทำไมอ่ะ
อ๋อ รู้แล้ว
เนี่ยไม่ชอบตอนนี้ที่สุดเลยมันยาก
พี่รู้ดิหนูทำไม่เป็น ทำไมพี่เล่นเร็วจังหนูยังไม่ทันได้ทำเลย
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตอนตอนนั้นมันมีคนแกล้งกันไหม
ไม่มีนะ
โอ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเรา
โอ้ยตาย
เดี๋ยว
ตาย
เดี๋ยวหนูรอตรงนี้แล้วกันโอเคไหม รอตรงนี้นะ
ฉันเถอะอันนี้ปะ
ได้เลย
เดี๋ยวทุกคน ขออนุญาตนะคะ
ออกเหรอสามจุดศูนย์แปดไหมล่ะ
ขออนุญาตนะ
สามจุดศูนย์แปดไหม
ขออนุญาตเปลี่ยนแมปนะ
เราจะวิ่งไปจนถึงว่าทางจะขึ้นมาแล้ว
โอ้ขอโทษนะคะที่ไม่ได้อัดคลิปตอนที่เข้ามา และตอนที่กำลังสร้างบ้านนะคะ
โดด
อันนี้สร้างบ้านไม่ถึงนาทีนะคะทุกคน
ชีโดด
เพราะว่าขโมยบ้านเพื่อนค่ะ
ไปซีคน
ไม่มีการดราม่า
สวีมาคุ้มผม
ฉันจะทำเป็นต้นแอปเปิล
ฮะ
เนี่ยฉันจะทำเป็นต้นแอปเปิล
ยังไง
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่อยู่ตรงริมริมเลยเหรอ โอ้ย
บ้านพี่มันจะมีแสงสว่างแบบสว่างมาก
โตดตีโตดตีโตดต
เนี่ยน้องีด้ามันจะเป็นแสงสว่างแบบเนี้ย โทรทัศน์อะ
ทำไม
แสงสว่างอะที่มันเป็นโทรทัศน์อะ บุพนักงานอีเกียขึ้นมา
โอ้ยสวิตวิทวิทหน่อย
ก็คือทุกคน
อีกนิดเดียวมันก็จะถึงขอบแล้วใช่ไหม โตดตีโตด
ปิดไฟน่ากลัว โอ้สวยมากอุ้ยมีเพนกวินทั้งสองตัว
สวีวิทจนกว่าจะเช้า
ดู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  โอ้โห แล้วเพื่อนเขาเข้ามาเหยียบอยู่ตรงนี้ อุ้ย
เดี๋ยวนี้
Excuse me. What?
อุ้ยเป็นไร
พนักงานอีเกียขึ้นมา
ก็หนีดีรออะไร
แต่บ้านเธอมีพนักงานอีเกียใช่ไหม
มีโคตรเยอะ
ดูให้ก่อน ลองวิวิทก่อน มันเดาะหัวฉันอยู่ ลองวิวิทก่อน
มีแล้ว
อืมพนักงานอีเกียเต็มบ้านเลยก่อน
เดี๋ยวคุณจะมาบ้านฉันแหละ
รอเช้า
เพราะว่าตอนนี้บ้านของคุณเต็มไปด้วยพนักงานอีคาริกีไอเกีย
มันไปแล้ว
พี่มิวเอาอย่างนี้ไหมล่ะ
มันไปแล้ว
ถ้าตอนเช้าพี่มิวอะมาหาหนูแล้ว แล้วเราก็ขนไม้พาเลทบ้านเนี้ยไปไปสร้างบ้านเองเอาไหม
มันไปแล้ว
พนักงานอะ
แล้วมันขึ้นมาได้ไงวะ
ไม่รู้เหมือนกันโทษทีโทษทีโทษที พอสวิ่งมา เดี๋ยวนี่คืออะไร
ทำไมถือไม่ได้ โอ้ช้าแล้วขึ้นหมอก ขึ้นหมอก ขึ้นหมอก
ไปไหมล่ะ
ไป
โอเค
วิวิท
วิทย์หน่อยครับ คุณต้องนั่นแหละต้องวีวิท
คุณมาหาฉันก็ที่บ้านก็ได้นะ
แล้วก็วีวิทดิ
ขึ้นหมอกมันวิวิทไม่ได้ หรือเปล่า
ไม่รู้
โอ้ฉันมีกล่องยา
จะไปยังไงอะ
จะตาย
จะไปยังไงล่ะทีนี้
นั่นไง
ได้ยิน